สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องรับแขกข่าวสดนะคะ ค่ะแนะนำตัวกันนิดนึงค่ะ
ครับผม
ฉันก็เหรอ
ค่ะ
สวัสดีค่ะซีนิวนะคะ
สวัสดีครับ
ในเรื่องรับบทเป็นซีนิวค่ะ
เออ
สวัสดีครับแจ็ค แบล็คแจ็คครับในเรื่องรับบทเป็นแจ็คครับ
อ่า
สวัสดีค่ะชีสเค้กจริยานะคะรับบทเป็นผีพยาบาลค่ะ
เลิศมากสวัสดีครับก๊อตสุทธิรักษ์ศรีทองกุลครับในเรื่องรับบทเป็นก๊อต
สวัสดีค่ะเอาอะไรจกตาค่ะรับบทเป็นอ๋อยหลอยค่ะ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้คืออะไร
ค่ะ
ฮะ
เมื่อกี้ที่คือไลฟ์สดอะ
เมื่อกี้คืออะไร
อะไรผมจะขอสนับสนุนอะไรเมื่อกี้
เออ ก็งงเหมือนกันมันขึ้นมาได้ไงเอาละพวกเราคือนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่อง
เออ
เช็คอินช็อป
Check In Shop เกมเซ่นผี
แก
นี่แอบไปซ้อมกันมาตอนไหน ทำไมไม่รู้เรื่องเลย
อ่ะ ค่ะคือเอาถามก่อนเรื่องราวของหนังเรื่องนี้เป็นไงบ้างคะ
เรื่องราวของหนังเรื่องนี้เป็น
เดี๋ยวทำอะไรกันอ่ะเล่นแชร์กันเหรอ
เป็นยังไงคะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่กำลังแชร์กำลังแชร์อยู่ค่ะ
เฮ้ย เปลี่ยนแชร์
เป็นเรียลลิตี้การแข่งขันชิงเงินรางวัล10
อ๋อแชร์อยู่แชร์อยู่
ล้านบาทโดยการจับทุกๆกลุ่มทุกๆทีมสมาชิกเนี่ยมาอยู่ในโรงพยาบาลร้าง
อืม
ง่ายๆเลยก็คือเอาผู้แข่งขันที่ร้อนเงินในแต่ละคนนะฮะ
ไม่ใช่
เอาเข้ามาแข่งขันในคืนเดียว แต่มันที่พิเศษสุดก็คือว่าเรามีการเข้าไปถ่ายทำในสถานที่จริง
ใช่ครับผม
อ่า
ซึ่งมันมีเหตุการณ์จริงและมีประวัติจริงๆเลยนะฮะซึ่งมันเป็นโรงพยาบาลร้าง
ค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
และเนี่ยรอดชีวิตกลับมาได้ก็ถือว่าเป็นบุญแล้วนะ
ไม่ใช่
ก็คืออย่างที่เรามาก็คือทุกคนจะเข้าไปเล่นเกมเพื่อที่จะอยู่ผ่านหนึ่งคืนให้ได้ในโรงพยาบาลร้างแล้วก็มีการทำ
ครับผม
mission ต่างๆเกิดขึ้นแล้วก็เงินรางวัลคือเงินรางวัล10 ล้านบาทแต่นอกเหนือจากเรื่องของ part ที่เป็นเรื่องของการท้าผีแล้วเนี่ยมันก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งคือเป็นแนวแบบอีกเส้นเรื่องที่เป็นสอบสวน
เออ
อ๋อ
นี่ความน่าดูของหนังเรื่องนี้
มี
ใช่ คือถ้าใครต้องการแบบเขาเรียกว่าอะไรใครที่สนใจแล้วก็แบบมีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องการแบบสืบสวนสอบสวนคดีอะไรต่างๆเนี้ย
อ่าฮะ
มันจะมีเข้ามาอยู่ในแทรกในเรื่องนี้ทั้งเรื่องเลย
อ๋อ
ให้เราได้ลุ้นเข้าไปว่าเอ๊ะมันจะต้องยังไงนะมันมีปมยังไงแล้วมันต้องไขออกมายังไง
นี
อ๋อ
่
เออคาดเดาไม่ได้
ใช่
แต่เดาได้เพราะเราไปดูมาแล้ว
อ๋อ
แต่เราไม่บอกค่ะ
เราสามารถ
เพราะอยากทุกคนดูค่ะ
เราฮะ
มันจะเป็นหนังในสยองขวัญ comedy หรือสืบสวนยังไงคะ
ที่พูดมาถูกต้องหมดเลย
มันครบ
จริง
ครบหมดเลย
หมดเลย
ผมมองว่ามันคือหลากหลายอารมณ์เหมือนแก๊งสามช่าเจอผีแล้วก็ไปเจอกับอาโคนัน
เออ
เออนี่แหละ
แล้วก็ไปเจอกับแก๊งอำมหิต
ให้เห็นภาพ
ใช
เออ
ไป่เจอกับคนที่แบบ มีปัญหาความรัก
อ่
เออ
เป็นปมกันตั้งแต่เด็ก
า ใช
เออ
ตั้ง่ เด็กโตมาแก่แล้วก็ตายไปเลย
หลุดออกมาเป็นอะไร
เออ
มันคือหนังอะไร
หนังอะไรเนี่ย
และที่สำคัญนะคะมีฉากดราม่าด้วย
โอ้
ใช่เออใช่ใช่ใช่
เล่นใหญ่
ใหญ่มาก
ผมบอกเลยว่าตอนนี้ผมพูดทันไม่ทันทุกคนเลย ผมเหนื่อยมากกว่านี้
สัมภาษณ์ว่าใหญ่ในหนังเล่นใหญ่กว่าสัมภาษณ์
เอาง่ายๆค่อนข้างเห็นใจพี่แจ๊คเพราะว่าพี่
เออ
ยังไงพี่
แจ๊ค ร่วมโปรโมทกับเรามาหลายครั้งเนาะ
ครับผม
อ่ะ
ซึ่งตอนแรกพี่แจ๊คก็ไม่ทันนะแต่ตอนนี้เริ่มทันแล้วนะ เริ่มทันแล้วนะ
อ่ะ ปกติไปงานไหนแจ็คจะพูดเยอะ
ใช่
วันนี้ไม่ต้องพูด
ไม่พูดเลยผมแค่แบบเออออตามพวกเขา
ไม่ก็งวดนี้ก็ให้แกนั่งหล่อๆไป
อ่า
ในการถ่ายทำยากไหมคะด้วยความที่ว่าถ่ายตอนกลางคืนสถานที่จริงแน่นอนน่ากลัว
ปล่อย ฮะ ครับ
ใช
ครับผม
่
จริง
คือยากไหมยากเพราะหนึ่งคือเราต้องทำงานให้เสร็จก่อน4 ทุ่ม
ๆใช่
ใช่ค่ะ
อืม
บวกกับเขาเรียกว่าหลอนๆด้วยหลอนที่ว่านี้คือเราถ่ายเช้าก็จริงเราถ่าย day ก็จริงแต่ทุกฉากคือหลอก night หมดเลย
อ๋อ
ดังนั้นเป็นความมืดในสถานที่จริง หลอนมาก
ไม่แต่สำหรับตัวเราเราเล่นเป็นผีใช่ไหมคะเราก็จะชอบได้คิวช่วงตอนเย็นๆมืดๆพอดี
เออ
แล้วก็จะต้องไปอยู่ในมุมที่มืดๆด้วยแต่ว่าต้องดูค่ะว่าผีตัวนี้มันมีความสำคัญยังไง
อ่ะ อ่ะ
เอ้ย
อ่
อุ้ยเรา
เป็
า
สำคัญเลยอะ
นกุญแจเป็นกุญแจ
จริงเหรอ
ระยะยาวของเรื่องนี้
ไม่แต่ตัวความพีคก็คือสถานที่มันโหดจ่ริงๆเพราะมันเป็นโรงพยาบาลร้างที่แบบว่าร้างมาแบบ30กว่าปีอย่างเงี้ยแล้วแบบของทุกอย่างก็
ใช ใช่
กลิ่นครบ
ยังอยู่ครบของครบกลิ่นครบแล้วก็แบบบรรยากาศคือมันแบบมันอึดอัดจริงๆนะตอนที่ถ่าย
เอาง่ายๆว่าเออพี่เคยไปโรงพยาบาลกันไหม
ไปสิ
ไปโรงพยาบาลไม่แต่คือไม่จำเป็นเราไม่มีใครอยากไปถูกไหม
เอาไป
อ่ะ
อ่า
แล้วเราบางทีกลิ่นโรงพยาบาลอ่ะจริงๆเป็นส่วนตัวซีนิวเป็นคนไม่ชอบกลิ่นโรงพยาบาล
อ่า
เราจะรู้สึกว่าเออบางทีร่างกายเรารู้สึกมันอ่อนแออะไรเงี้ยเราเข้าไปรู้สึกฉันโอ๊ยฉันป่วยฉันอ่อนแออย่างเงี้ย
อ่า
ซึ่งในสถานที่ที่เราไปถ่ายนั้นน่ะที่location นั้นน่ะโอ้ยรู้เลยอยู่จังหวัดไหน
เออพูดเลยมันจะอะไรเนี่ย
พะนะ <laughs> แล้วแบบว่า <laughs> คือมันได้กลิ่นมาหมดเลยพี่บางทีมันมีกลิ่นคราบเลือดที่มันยังค้างอยู่ก็มี
อ่า
อ่าใช่ใช่ใช่
เออ
กลิ่นน้ำมันเอ่ยกลิ่
อ่า
ยา
นมันเออกลิ่นยาอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
ฟอร์มาลีนดองอะไร
เออฟอร์
เออของดองทั้ง
อย่างเงี้ย
มาลีนโถดองอ่ะ
หลาย
หิวเลย
เอ้ยกลัวกลัวมึงกลัว
เฮ้ยไม่ใช่กินไม่ได้
อืมอ่ะความน่าดูของหนังเรื่องนี้มันจะอยู่ตรงไหนบ้างคะ
ความสวยของพวกหนูค่ะ
ไอ้ไม่ใช่
ใช่ค่ะ ตอบดีค่ะ
ตอบดีตอบดี
มันน่าจะเป็นการครบรสมากกว่า
เออ
ใช่
มีทุกรสและยิ่งนักแสดงชั้นนำด้วย
ใช่
ใช่
นึกถึงเรื่องผีต้องนึกถึงพี่ป๋อง
ใช่
อ่า
พี่ป๋องนี่หากินกับผีหลายเรื่องแล้วนะฮะ
อ่า
แล้วก็เรื่องนี้ด้วย
เรื่องนี้ก็ยังต้องกินอยู่
เออ
ใช่เรื่องนี้ก็ยัง
ใช้คำว่า
เรื่องนี้ก็ต้องกินอยู่
มีอยู่
เออ
เกี่ยวข้องเกี่ยวข้อง
เออ
เกี่ยว
เกี่ยวข้อง
เกี่ยว
โอเค
เดี๋ยวห้องไม่ได้
ผมใช้คำผิด
เออนั่นละ
มีพี่ป๋องมีพี่แท็กและพี่แน็ก
เออ
เออ
คือการที่พี่แน็กจะเล่นหนังเรื่องหนึ่งเนี่ย มันยากมากเพราะแกเป็นคนอินดี้แกเป็นคนติส
ใช่
แต่แก
ไม่นะเราจะบอกนะว่าเรื่องนี้
ยังไงพี่
เนี่ยส่วนตัวคิดว่าเป็น masterpiece อีกเรื่องหนึ่งของแน็กเลย
สุดยอด
masterpiece แปลว่าอะไรคะ
โอ้ยเป็นหมู่บ้านไงที่
อ๋อโอเคไม่ใช่โอ๊ย
ไม่ใช่
เก่งมากอ่ะออสตาร์
ใช่
มึงให้พี่แจ็คมาด้วย
แล้วมีฉากหนึ่งด้วยที่พี่แน็กเล่นเล่นไว้ดีมาก
ค่ะ
ไปตัดเชือกนางเอกอะตัดยางนางเอกอะ
อ๋อ
อ๋อโอ้ยมึงคนละเรื่อง
ไม่ใช่
โอ้โหเรื่องนั้นจะ20 ปีแล้วมั้งนะ
เออ
อันนี้เป็นเรื่องใหม่แล้วคือเอาง่ายๆอย่างพี่ป๋องอะ
ครับ
เรื่องผีอะช่ำชองอยู่แล้วแหละแต่อย่าง
ใช่
อ่าฮะ
พี่แท็กเนี้ย คือถ้าอยากคือนางมาสายโหดจริงๆอะ
เออจริงจริง
คือ ขนาดเราดูในโรงเรายังรู้สึกว่าเออนี่ยังขนลุกอะกับฝีมือการแสดงของพี่แท็กจริงๆ
ด้วย inner เขาที่แบบว่าแบบ strong มากแข็งแรงมากแล้วดูแบบ
inner ด้วย เออแต่เนี่ยคืออยากรู้ความรู้สึกว่าแบบอุ๊ยฉันเป็นพิธีกรเฉยเลยอะอยากรู้ <laughs>
เฮ้ย
เออเออ
ดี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 
อยากรู้ความรู้สึกของพี่แท็กกับพี่แจ๊กอะตอนที่เข้าฉากด้วยกันอะ
คือจะเคยเจอพี่แท็บมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเพราะเคยทำงานด้วยกันแล้วก็แต่ตอนที่
เออ ตอนขวบสองขวบเงี้ย
ไม่ใช่เด็กเกินไป
ไม่ใช่สิไม่ใช่สิ
เด็กเกินไป
นั้นเด็กไป
เอาเด็กเกินไปเกินไป
แต่ตอนที่เข้าซีนด้วยกันน่ะคือมันเป็นซีนที่มันซีเรียสมาก
ครับ
แล้วบวกกับว่าเขาก็เรารู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นนักแสดงแบบไหนแบบคือแบบ inner มา
ครับ
เออ
เต็มๆแล้วเราก็แบบเราก็ตั้งใจทำงานไงมันก็เลยแบบรู้สึกว่าแบบมันเกิดความตึงเครียดขึ้นจริงๆในนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึก happy เวลาทำงานกับเขานะเพราะแบบเรารู้สึกแบบถึง inner ที่มันสื่อออกมาอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
สนุกสนุกมาก
ใช่ เพราะว่าขนาดเราดูในโรงเราก็ยังเห็นความรู้สึกเขาเรียกว่าอะไรนะของนักแสดงร่วมอ่ะ
อ่าฮะ
อืม
ทั้งหมดเลยโอ้อันนี้คือก็อยากให้ไปดูเพราะแต่ละคนฝีไม้ลายมือคือดีจริง
เดี๋ยว
ใช่
อันนี้ผมถามข่าวสดนิดนึงพิธีกรขาดไหมพี่ มีขาด
ได้เลยนะ
อ๋อ อีฉันพร้อมสมัครงาน
ร้อนร้อนอยู่ดอก
ร้อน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 
นอกเหนือจากตัวหนังเนี่ยมันมีเพลงประกอบหนังด้วย
ฮะ โอ้
หนังด้วยให้แนะนำหน่อยครับ
ต้องพูดต้องพูด
แล้วตรงนี้คือเพลงประกอบหนังมีสองเพลง
แนะนำหน่อยครับ
เออ
เออ
มีเพลงหนีของก๊อตเอง
โอ้
เออ
กับเพลงของพี่แจ็คแบ็คแจ็ค
อ่า
เออภาคสุดท้าย
เออ
ครั้งสุดท้ายคือเพลงเขาน่าจะเป็นเพลงแบบว่า
ภาพจาก
ซึ้ง
ซึ้งเศร้าเร้าอารมณ์
อ่
เออ
แต่นี่คือบ้าบอแล้วแต่ตามภาษา
า อ่
เออ
สองเพลงสองรส
า
ทำให้หนูนะทำ
ชื่อเพลงว่า
หนี
ร้องสั้น
เออ
เออ
ๆนี้ก็นี่ไม่พ้น
เฮ้ย
กอด
โอ้ยสั้นเกิน
โอ้ยตายแล้ว
อะไรเล่า
อีหลีบ่
ไม่คือร้องยาวไม่ได้เดี๋ยวลิขสิทธิ์เข้า
อ๋อ
เป็นนักร้องเองนะร้องเองแต่เดี๋ยวลิขสิทธิ์เข้าตัวเอง
นี่ก็จะเข้า
เลิศ
เอาพูดง่ายๆจำเนื้อไม่ได้
เออ
อุ้ยทำไมพี่เขารู้อ่ะ
พี่รู้ทันไงพี่รู้ทัน
ไม่แต่เพลงทั้งสองเพลงมันเหมาะกับหนังจริงๆ
ใช่
ใช่
เหมาะทั้งสองอารมณ์เลยนะครับ
อ่ะเข้าแล้วด้วย
เข้าแล้วด้วยวัน
เข้า
ใช่
นี้ทุกโรง
แล้ววัน
วัน
ภาพยนตร์
นี้
ค่ะ
ใช
นี้
่
เป็นไงคะเมื่อวานนี้ก็รอบสื่อเนาะกระแสเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคนที่เข้าไปดูในวันนั้นอาจจะมีเพื่อนๆพี่ๆของเราได้เข้าไปดูบ้าง
เขาบอกว่าหนังเรื่องนี้ดีนะคะเพราะว่าก็ยังมีในเรื่องของแบบเขาเรียกว่าอะไรนะมันก็ได้การสอนในเรื่องนี้ด้วยในหลายๆ
ใช
ใช่
มุมด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ทำให้เราได้รู้ว่าเออเราจะต้องเจออะไรอีกมากมาย
่
อ่า
ง่ายๆมัน
อ่า
ยังไงพี่
ได้ความอรรถรส
ถูก
มันได้คานเขาเรียกว่าอะไรได้คาน
ได้
ครับ
คือได้การกับความรวมกันเป็นได้คานได้
ความ ใช
เอาไว้
่
ดีแล้วดีแล้ว
คือมันได้ความคลายเครียด
อ่า
ครับผม
คือเราตึงเครียดมาตลอดทั้งปีแล้วอะ
ใช่
อ่า
แล้วเรามาดูหนังเรื่องนี้คือมันนอกจากเราจะได้แบบลุ้นไปกับมันแล้วก็ได้ความหวาดกลัวได้ความสะพรึงแล้วเราก็ยังมีความซึ้ง
อืม ใช่
ใช่
ความลึก
เออ
ทำไมไม่พูดลึกก่อนแล้วค่อยซึ้ง
อะไร
เอาใจช่วยหน่อยใจช่วยอยู่ใจช่วยอยู่
แล้วก็มี ความอรรถรสใครไป
นี่
อ่า
ดูเรื่องนี้คือคลายเครียดออกมาเลย
ใช่เพราะ
ใช่
ใช่
ว่าตอนแรกเราอาจจะแบบอุ๊ยเครียดเครียดมากสักพักหนึ่งเราหัวเราะสักพักหนึ่งไม่ใช่
เครียดเพราะเราไม่มีเงินกินตั้งแต่กักตัว
ไม่ใช่ บ้าจะบอหรือไง
แล้วสักพักหนึ่งเราก็ร้องไห้สักพักหนึ่งเราหัวเราะอีกแล้ว
ใช่
ง่ายๆเป็นไบโพล่าค่ะ
ดูจบ ดูจบเป็นบ้า
คือหลักๆเนี่ยเราจะมุ่งเน้นประเด็นในเรื่องของผี
อ่า
ซึ่งผู้กำกับก็คือพี่รัฐเนี่ยแกกำกับลองของมาใคร่ที่เป็นแฟนลองของก็ต้องไปดูว่า
ใช
ใช่
มันน่ากลัวขนาดไหน ดังนั้นเรื่องนี้ก็ต้องมีความเป็น masterpiece ของพี่รัฐตั้งไว้อยู่แล้ว
อ่า
ง่ายๆทั้งแสงแล้วก็การจัดภาพการจัดลำดับอ่ะคือมันโอเคมันแล้วมันลงตัว
เออ
ใช
อ่
เออ
เอ่
า
อู้ภาพสวยมากนะคะสำหรับเรื่องนี้ภาพสวยมากจริง
อ จริง
เข้าโรงแล้วเนาะ
ใช
ใช่
่
เข้าไปดูได้เลย
แต่อย่ามือถือถ่ายนะคะ <laughs> ไม่
อย่าอย่าอย่า
รู้ว่าภาพสวยค่ะไม่ต้องมือถือถ่าย
ไม่บางคนเขาเก็บความประทับใจไง
ๆอ๋อ
อ๋อ
เอาคาดหวังไหมคะเป็นหนังเรื่องแรกๆในช่วงโควิดเนาะเออ
อืม
เออ
แล้วก็คาดหวังยังไงคะ
คือเราต้องบอกว่า
คาดหวังว่าจะ
คาดหวังว่า
คาดหวังคาดหวังอยากให้คนแบบเปิดใจ
คาดหวังยังไงคะ
อ่
อ๋อ
กล้าเปิดใจออกมา
า
ใช่
ไม่อยากจะบอกว่าอย่างในโรงหนังเนี่ยค่ะเขาก็จะมีมาตรการในเรื่องของความปลอดภัยด้วย
เอาแล้
เออ
ว
แล้วก็ทุกรอบนะคะหลังจากที่ดูเสร็จเนี่ยเขาก็จะมีการทำความสะอาด
นี
ก่อนเข้าไปก็จะมีการฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ต่างๆแล้วก็จะมีการเว้นระยะด้วยดังนั้นปลอดภัยไปดูได้เลยค่ะ
่ สุดปัง
คือผมรู้สึกว่าเราอยู่กับสถานการณ์โควิดมานานมากแล้วเราก็แบบอยู่กับการดูอะไรที่เป็น
ครับผม
rerun มาตั้งไม่รู้กี่เดือนแล้วอะมันเป็นอะไร
ใช
อืม
ที่แบบมันน่าเบื่อแล้ว
่
ใช
มันถึงเวลาที่มันแบบสถานการณ์มันคลี่คลายแล้วมันควรที่จะออกมาใช้ชีวิตแบบปกติแบบ
่
new normal
อ่
ใช่ค่ะ
ตอนนี้อย่างที่
า
แล้วเราค่อนข้างมั่นใจด้วย
ใช่ค่อนมั่นใจ
ว่าหนังเราดีมาก ขนาดมู่หลานยังต้องย้ายหนีเราเลย
ใช่
เออ
เออ
คิดดูมู่หลานยังต้องย้ายหนีไปเลย
มู่หลานยังเหนื่อยแล้วนะแล้ว
ใช่
เออ
พี่ไม่คิดเหรอว่าเกมซีพีจะไม่เหนื่อยขนาดไหนอะ
คือ เออ คือวันนี้เนี่ยมันเข้ากันพร้อมกันสองเรื่อง
อ่า
มีการ์ตูนกับหนังของเรา
เออ
เลิศมาก
ยังไง
ขนาดมนต์รักดอกผักบุ้งยังไปฉายอาทิตย์ที่แล้วเลย
เออ
แต่ว่าไปเจอได้หมดเลย
ง่ายๆนะคะคือสมมติถ้าแบบมีเป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณลูกเนาะเออก็ให้ลูกไปดูการ์ตูนเลยค่ะ
นี่ ถูกต้อง
ไปดูกับคุณแม่ก็ได้ส่วนพ่อมาดูหนังผีก็ได้
อ่า
เออหรือจะพากิ๊กมาดูก็ได้เฮ้ยไม่ได้
เอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่แต่ผมว่ารู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ดูได้ทุกวัยนะ
ย
ใช่
ครับ
ดูด้วยทุก
ไม่ว่าจะ
ผม
วัย
เด็กจะแฟนกันพ่อแม่หรือพาครอบครัวไปดูก็คือไปดูได้เพราะอย่างที่บอกมันมีหลายเส้นเรื่องอย่างเงี้ยมันก็ทำให้แบบใช่
ใช่เพราะมันมีคำทรงคำสอนมีอะไรต่างๆที่เราอาจจะได้จากเรื่องนี้มากกว่าความเป็นหนังผีด้วย
เออ
มีคนซุบซิบมาว่าจะ
ว่า
ใครอีกพี่คนไหนคนไหนคนไหน
มีบางคนที่ยังกลัวโควิด เขาเล่ามา
เขาไหนเขา
เขา
ยังไม่เคยเห็นหน้า
มาเลย
คือใคร
หรอก
ไม่ขอชื่อนามสกุลก่อน
โอเค
อะไรนะ
เออเขาคือใคร
เออขอทะเบียนแล้วพ่อแม่เขาเป็นใคร
เขาเป็นคนแบบว่า private นิดนึง
เขาอายุเท่าไหร่อ่ะแล้วเขาเรียนที่ไหน
อีหลีบอก
เออโอเคจัดไปพูดไปดิ
เขาบอกว่าอ่ะเขาอีกแล้ว
ฮะ
เขามา
อ่า
จะมีบางคนที่ยังกลัวโควิดอยากจะบอกว่าเกมเซ่นผีทุกๆที่นั่งเขาแจกอะไรนะ
เข้ามา
เขาแจกแม
แจกแม
ส
ส
ทุกที่นั่งด้วยนะคะสำหรับแม่สนะคะเนี่ยเราขอดูหน่อย
ใช
อ่ะเห็นไหมทีม
ได้ไหมคะ
อุ๊ย
งาน
พูดแล้วแม่ก็มาเลย
เนี่ยค่ะทีมงานค่อนข้างเร็ว
ผมรู้สึกได้ถึง energy ที่มันล้นห้องเหลือเกินตอนนี้
นี่ค่ะนี่ค่ะ อ่ะ ง่ายนะคะง่ายค่ะเออ
อ่ะขายของเลยขายของค่ะ
โซแหน่โซแหน่ เออนี่ค่ะเกมเซ่นผีค่ะ
ครับผม
เขาแจกทุกที่นั่งเลยใช่ไหมน้องก๊อต
เขาแจกทุกที่นั่งซื้อตั๋วปุ๊บก็แจกปั๊บเล
แจก เออ
ย
อ่า
เรียกว่าได้ดูหนังและได้ของแถมด้วยเนาะ
ได้ค่ะ
แมนแล้ว
วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาสร้างสีสันและบอกข่าวดีๆกับแฟนๆข่าวสดนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะเลี้ยงดูนะไปเร็ว